Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
Dasanāga
Dasanāga
Rakkharatthā
Rakkharatthā
ca kañcana
ca kañcana
araññavāsī
araññavāsī
mahātherena
mahātherena
āharittaṃ
āharittaṃ
paramattha
paramattha
potakakhandhaṃ
potakakhandhaṃ
tassa
tassa
mahātherassa
mahātherassa
gāravena
gāravena
namāmihaṃ.
Namāmihaṃ.
Etena
Etena
saccavajjena
saccavajjena
sotthi
sotthi
me hotu
me hotu
sabbadā.
Sabbadā.
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า คารวะนอบน้อม
พระมหาเถรนั้นด้วย
พระมหาเถรนั้นด้วย
และสัจจวาจานี้
และสัจจวาจานี้
ขอความสุขสวัสดี
ขอความสุขสวัสดี
จงมีแต่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ
จงมีแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ
สุ ตุ
Bhavantu.
Sukhaṃ
Sukhaṃ.
Lābhaṃ
Lābhaṃ.
Bhavantu.
Bhavantu.
Vālukaṃ
Vālukaṃ.
Saṃvātaṃ vā.
Saṃvātaṃ vā.
Vālukaṃ.
Vālukaṃ.
Saṃvātaṃ vā.
Saṃvātaṃ vā.
Vālukaṃ.
Vālukaṃ.
Saṃvātaṃ vā.
Saṃvātaṃ vā.
Vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe ปทักขิเณ โหนตุ ดีหลี ยะจะในวันนี้ก็เป๋นวันดี เป๋นวันสลีศรีสุขชยมังคละประเสริฐล้ำเลิศสิ่งกวาลยามตังหลาย บัดนี้หมายมีคณะของโยมอานนท์ แสนน่าน จุกผู้จุกคน ได้น้อมนำมายังคัมภีร์ธรรม พร้อมด้วยจตุปัจจัยบริวารตังหลายหมดนี้มาถวายทำบุญตานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหายังญาติของตังหลายตี้ล่วงลับไปแล้ว ก็คือคณะแรกคือโยมอานนท์ แสนน่าน อุทิศไปหายังโยมทองแสน แสนน่าน หื้อเปิ้นได้รับอานิสงส์ผลบุญจากก๋านถวายตานในครั้งนี้นั้น จักมีตั้งแต่เรียนมา บริวรรณนะครับ
บริวรรณ
บริวรรณนะ ครับ บริวรรณ หลอดชมพู อุทิศไปหายังโยมสมชัย หลอดชมพู เปิ้นได้รับอานิสงส์ผลบุญจากก๋านถวายตานในครั้งนี้นั้น จักมีตั้งแต่เรียนมา หมายมีโยมวิไลลักษณ์ จากก๋านถวายตานนั้นจักมีตั้งแต่เรียนมา หมายมีโยมกระบวน โพสี อุทิศไปหายังเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ เรียนมา หมายมีโยมจุ้ย แซ่ฮ้อ จักอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหายังเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ เรียนมา หมายมีคณะของ พลัง เดี๋ยวจะมีผ้าอีก ผ้า เดี๋ยวมีอะไรบ้างเนี่ย สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
จะเอากล้องให้แม่ถ่ายให้ก็ได้นะคะ จ้าเอ๋
สวากขาโต วะตะ ธัมโม สันทิฏฐิโก เอสะ ธัมโม โส สาวะกะสังโฆ อุเทโย ปาหุเย ทักขิเณโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ มหาเถรัสสะ คาถา วจนะ มา มะ เอเตนะ สัจจะวัจเจนะ โสตถิ เม โหตุ สัพพะทา หัง วันทามิ สัพพะทา สัพพะเทวตา
อยู่กลาง กลาง ก็เลยเก็บเข้ามา
เได้
เริ่มแตกแถวไง ตอนแรกผมว่าจะเดี๋ยวไปด้านนะ
กเตสิกเตสินะกเตสิกเตสิอภิกันกันชานามิ
มีซองรวมแล้วเนี่ยผมใส่รวมมาทั้งนั้นแหละ
ก็ เชื่อเลยนะในวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันสลีสีสุปัจจยมังคละประเสริฐรับเลยสิ่งสวรรค์ยาสลายบัดนี้หลายปีท่านนายผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์แสนนาคประธานเครือข่ายหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นเรารักประเทศไทย พร้อมด้วยคณะและกายยินดีสองคนนะครับโทดรพิสิทธิ์ชาญเจริญนายกสมาคมเตอร์ตลอดจนถึงคณะญาติโยมทุกท่านทุกคนวันนี้ได้มา
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวไปเจอกันฮะเนาะ
รับบริจาคนะคะ เพื่อจะให้กับขนมก็สร้างงานแล้วก็สร้างศาลาเพื่อรับปฏิบัติธรรม คุณพี่ว่างก็อยากให้คุณพี่ขับรถชมไปใครอยากจะไปชมนะคะว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมวัดพระธาตุศีลห้า3 วัน 2 คืนนะคะ ทางภาครัฐภาคเอกชนนักเรียนนักศึกษาก็จะมาปฏิบัติ
ชาวบ้านก็ชอบอ่านข่าว